สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ ช่องพังซากุระ family นะคะ วันนี้พี่บุญคลองก็มา เยี่ยมน้องแหวนทองนะคะ น้ำนี้ก็มาด้วยนะคะ นะคะ มาเล่นกับน้องทูนหัวนะคะ นี่คือพี่บุญคลองนะคะ มาเล่นยามเย็นๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ สบายๆอากาศเย็นสบายมากๆนะคะ น้องทูนหัวก็ดีใจมากๆนะคะ ที่พี่ๆน้าๆมาเยี่ยมนะคะ มาเล่นด้วยนะคะ น้าเมย์ พี่บุญคลองน้องทูนหัวก็ จะออกแต่ประตูหนีเที่ยวอย่างเดียวนะคะ เฝ้าประตูไว้เลยค่ะ เฝ้าประตู โอเค หมู่เพิ่นนี่มาเฮ็ดหยังนี่ หึ หมู่เพิ่นหาหกโต้นี่มาเฮ็ดหยังนี่ ฮะ โอ้ สวัสดีครับแล้วค่ะเมย์ <laughs> น้าเมย์ แสนรู้มากๆเลยค่ะ อืม บ่ เออ เออ นี่พังซากุระก็ดีใจ น้าเมย์
ไปไปไปกลับบ้านแล้วได้รีบ
ค่ะ ก็ขอจบคลิปน้าเมย์จะกลับแล้วนะคะ
กลับบ้านแล้ว มาแล้วมาที่นี่พอดีมามา
น้าเมย์และผู้บุญครองจะกลับแล้วนะคะ <laughs> เราดูว่าอาการของน้องทูนหัวจะเป็นยังไงบ้างนะคะน้าเมย์กลับบ้านแล้วนะคะ
มา มาเร็วๆวันนี้พอดีพอดีพอมีธุระวันนี้ มาพอมีธุระพอมีธุระด้วย มา
พ่อมีงานนะเมย์
ธุระได้เลย
ดูดู น้องทูนหัวไม่อยากให้กลับ <laughs> น้องทูนหัวไม่อยากให้กลับนะคะ
เดี๋ยวไปตอนนี้
อืม
พันเขียว มีธุระ
จ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมเยือน
ดูอาการน้องทุนหัวนะ
พี่บุญครองกลับแล้วนะคะ อาการของน้องทุนหัวนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ
นี่
เอออยากไปกับเขา เออ เออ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 วิ่งไปกับเขาแล้วเออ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  เออเออ เยอะ เยอะไปด้วยไปด้วยนะแม่ เยอะ ไปแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่องพังซากุระควานบิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ